ลูกที่ก้าวร้าวไปแล้วแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ทำมาทุกวิธีแล้วค่ะลูกก็ยังก้าวร้าวเหมือนเดิมคือไม่ได้เปลี่ยนที่ลูกแต่เปลี่ยนที่การเลี้ยงดูดังนั้นถ้าเราอยากจะให้ลูกดีเราก็ต้องได้ดีก่อนอยากให้ลูกมีสมองยืดหยุ่นคุณพ่อคุณแม่ต้องมีสมองทองคำและสมองยืดหยุ่นก่อนไหมจัดการตัวเองไม่ก้าวร้าวไม่ขี้โมโหถึงเวลาที่เขาอายุมากขึ้นโทษโทษโทษแต่คนอื่น แล้ววันนั้นพอเขาโทษคนอื่นคนอื่นก็ไม่อยากแพ้ไม่อยากผิดเหมือนกันคนอื่นก็จะเอาปืนมา แล้วถ้าลูกเราเป็นคนนั้นด้วยที่มีปืนด้วยในอนาคตมันก็จัดการกันด้วยอารมณ์แบบนี้แหละและสังเกตทุกคำพูดที่นิกกี้เขียนบนกระดานจุกจิกสั่งบังคับตีดุโจมตีเปรียบเทียบประชดประชันเวอร์ชันนี้ที่พ่อแม่เลี้ยงเรามาเป็นเวอร์ชันของการใช้อารมณ์ ทั้งหมดแล้วลูกเราก็จะเป็นเวอร์ชันของการใช้อารมณ์ตามมานั่นเองเนาะดังนั้นลูกไม่ได้ผิดไปจากเราเลยลูกเป็นยังไงอยู่สะท้อนพ่อแม่เป็นอย่างนั้นเลยค่ะเราโตมาจนถึงอายุวันนี้ 30-40 แล้วเราคิดว่าเราคุ้นชินกับเวอร์ชั่นเดิมไหมล่ะก็ใช้มา30 ปีอ่ะ10 กว่าปีที่อยู่กับแม่มาก็หล่อหลอมมาเป็นชั้นวันนี้ดังนั้นถ้าเราอยากจะใช้เวอร์ชั่นใหม่กับลูกแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะดู TikTok แล้วคุณก็เอาไปใช้เป็นไปไม่ได้เลยมันไม่สร้างความคุ้นชินใหม่ได้อย่างนั้นหรอกลบแกนกลางเดิมทิ้งก่อนเลยบทที่1คือเคลียร์แกนกลางทิ้งหมด แล้วคุณก็เอาเวอร์ชั่นใหม่ที่คุณคุ้นชินใหม่ไปสร้างกับลูกพ่อแม่เป็นยังไงลูกจะเป็นแบบนั้นนะคะ ดังนั้นเด้งไปเด้งมาดังนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนลูกเราต้องเปลี่ยนที่เราก่อน เราต้องไม่ใช้เวอร์ชันนี้ทั้งหมดเลยไม่ดุไม่ตีแล้วจะเลี้ยงยังไงเลี้ยงเวอร์ชั่นของการใช้วินัยเชิงบวกเข้าไปอะไรที่เป็นเชิงบวกดุตีนี่ใช่ไหมไม่ใช่ตามใจไม่ใช่เชิงบวกนะคะการตามใจจะทำให้เด็กยิ่งเละเทะเข้าไปอีกคุณจะคุมลูกยากแล้วเพราะอะไรเพราะว่าลูกก็จะไหลเลยเตลิดเปิดเปิงไปเลยเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งเพราะเขาชินที่แม่ยอมให้เขาทำอะไรก็ได้ในจังหวะหนึ่งที่มันไม่ได้อะลูกหนูไม่ไปโรงเรียนไม่ได้ อย่างเงี้ย ด้วยความที่คุณตามใจมาตลอดเขาก็จะกรี๊ดหนักเลยและจะรับไม่ได้ที่แม่ไม่ตามใจเขาดังนั้นการเลี้ยงแบบตามใจก็ไม่ใช่เวอร์ชั่นของนิกกี้เนาะถ้าใครอยากที่จะมาหาข้อมูลเรียนเพิ่มเติมอยากเรียนลงลึกก็ทักเข้าไปใน LINE แอดหรืออยากปรึกษาก็ LINE แอดนี้นะคะ @pasiri969 นะคะยังไงมาคุยกันเพื่อที่จะเป็นแนะนำในเชิงของการปฏิบัติในเชิงจิตวิทยาในเชิงของการคิดวิเคราะห์ให้ว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปลูกจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วถ้าเดินเกมแบบนี้มันจะมีอย่างนี้อย่างนี้ตามมาถ้าอยากรู้วิธีที่ดีที่สุดสำหรับลูกคุณก็ทักเข้ามาคุยกันแล้วกันเนาะ
และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์ส่งต่อสิ่งดีๆไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ